เราจะต่อเชื่อม GOT กับ PLC ตราบเท่าที่ GOT และ Mitsubishi Electric PLC ต่อเชื่อมกันโดยตรงภายใต้การกำหนดค่าแบบ Peer-to-Peer คุณไม่จำเป็นต้องกำหนดการตั้งค่าการสื่อสารซับซ้อนใด ๆ ตรวจให้แน่ใจว่าได้เปิดแหล่งพลังงานทั้ง GOT และ PLC ก่อนเริ่มกระบวนการนี้ หลังจากได้ตรวจสอบแล้วว่าเปิดแหล่งพลังงานแล้วต่อเชื่อม GOT และ PLC โดยใช้สายอีเทอร์เน็ต เชื่อมต่อเข้าที่ช่องเสียบอีเทอร์เน็ตที่ GOT โดยอยู่ที่ด้านหลังของอุปกรณ์ เชื่อมต่อเข้าที่ช่องเสียบอีเทอร์เน็ตที่ PLC โดยอยู่ที่ด้านหน้าของอุปกรณ์ เปิดแหล่งพลังงานไปยัง GOT และ PLC ตอนนี้เราจะบันทึกโปรแกรมอนุกรมที่สร้างขึ้นในซอฟต์แวร์วิศวกรรม จี เอ็กซ์ Works สาม PLC ไปยัง PLC ลองดูกันว่าหน้าจอที่สร้างขึ้นจะแสดงอย่างไรเมื่อทำงานจริงบน GOT สัมผัสที่ Run Switch เปิดไฟ Running แล้วทำให้ค่า หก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  มาแสดงที่ช่อง Data หนึ่ง สัมผัสที่ Stop Switch ปิดไฟ Running แล้วทำให้ค่า สาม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  มาแสดงที่ช่อง Data หนึ่ง ดังที่เห็นแล้วว่าหน้าจอทำงานในลักษณะเดียวกันตามหน้าจอที่ได้แนะนำไว้ในบทที่หนึ่งของการอบรมนี้ การผสมผสานของ GOT และโปรแกรม PLC ทำให้คุณสามารถปฏิบัติการควบคุมได้หลากหลาย สำรวจต่อไปแล้วเรียนรู้เกี่ยวกับการควบคุมและการทำงานอื่น ๆ ที่มี